ผมสวัสดีครับผมนี่ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมกับทีมงานส.สุขนันท์การช่างนะครับผมก็กับหน้างานของบ้านหลังนี้นะครับผมตรงหนองหญ้าไซนะครับสุพรรณบุรีนะครับผมก็เกิดเรื่องอุบัติเหตุขึ้นนะครับผมเนื่องจากผมจำ นะครับวันก่อสร้างผิดนะครับจริงๆแล้วเป็นต้นเดือนสิงหาวันที่1สิงหานะครับผมแต่ผมไปจำศัพท์ว่าเป็นวันที่1กันยานะครับก็ ลูกค้าก็เลยงงๆแต่ลูกค้าก็ไม่ได้เอะใจอะไรลูกค้าคงคิดว่าท่านคิดว่าเราน่าจะมีปัญหาเรื่องงานตัวอื่นอยู่ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมก็พอดีพอมาคุยกันจริงๆแล้วกลายเป็นว่าทางเราผิดเองนะครับผมผิดเต็มประตูเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะย้อนคลิปให้ดูนะครับว่าตอนที่เซ็นสัญญาแล้วก็ลงไว้นะครับผมก็ลงไว้วันที่1สิงหานะครับแต่ว่า จำพลาดเองนะครับผม เนื่องจากว่าช่วงหลังนี้มีปัญหาในด้านการก่อสร้างหลายอย่างนะครับกับสภาพพื้นที่หน้างานนะครับแล้วก็รูปแบบในการก่อสร้างหลายอย่างนะครับกับปัญหาโดยรอบสภาพแวดล้อมด้วยนะครับผมซึ่งหลายส่วนหลายอย่างนะครับก็โอเคตอนนี้เรามาเริ่มดำเนินการก่อสร้างให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับมาทำการตีหลักเขตตีแนวตีผังนะครับผมแล้วก็ตีในส่วนของจุดที่เราจะกดเสาเข็มนะครับบ้านหลังนี้จะมีขนาดอยู่ที่6x8 เมตรตามรูปนี้นะครับ ก็ ตัวบ้านนะครับจะลงเสาเข็มหกเหลี่ยม1เมตรนะครับทุกๆ1ต้นจำนวนทั้งหมด14ต้นนะครับผมก็ตอนนี้ทำการสั่งเสาเข็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่เสาเข็มมาส่งนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการขุดส้วมนะครับแล้วก็บ่อน้ำใช้บ่อเกลอะนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของส้วมซึมนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลงพวกระบบส้วมไว้ในตัวของตัวบ้านนะครับใต้ถุนบ้านแล้วก็ จะ ส่วนของท่อน้ำทิ้งท่อน้ำอาบน้ำใช้ก็คือจะต่อท่อฉุกเฉินไว้นะครับกันว่าถ้าสมมติเกิดมันตันขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้ก็น้ำก็จะเดนออกด้านหลังของตัวบ้านนะครับผมบ้านหลังนี้ขนาด6x8 นะครับ 6x8 จะมี2นอน1โถง1น้ำ1ครัว1ระเบียงหน้ากับ1ระเบียงหลังเล็กๆนะครับผม ในงบประมาณ 430,000 เท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคนั่นไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปย้อนดูข้างหลังอีกทีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกทีแล้วกันผมก็จำไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายหลังเหลือเกินจำไม่ได้นะครับแต่ว่าต้องขอขอบพระคุณลูกค้านะครับท่านนี้เซ็นสัญญาไว้ล่วงหน้านานตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นนะครับผมก็โอเคขอบคุณนะครับผมก็ตอนนี้เรามาเริ่มลุยกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม เพื่อนคนไหนนะครับผมที่ชอบคลิปการก่อสร้างบ้านนอกดาวน์แบบเห็นทุกส่วนนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการก่อสร้างตั้งแต่เริ่มแรกทั้งหมดนะครับผมตามสไตล์ของส.สุขนันท์การช่างก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเริ่มทำการขุดในส่วนของปอกส้วมกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเสาเข็มกับรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมยังไงมาเดี๋ยวเรามาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับผมตอนนี้ก็ขุด บ่อส้วมนะครับเป็นส้วมซึมนะครับตอนนี้ขุดแล้วนะครับ1บ่อนะครับก็จะวางทั้งหมด3ปอกนะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นของ น้ำอาบน้ำใช้นะครับก็จะลง3ปอกเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งของปอกส้วมตัวนี้เนี่ยครับก็จะมีท่อวิ่งเข้าไปตรงช่วงกึ่งกลางตรงโซนนี้นะครับผมจะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับแล้วก็อีกท่ออีกเส้นหนึ่งที่เป็นน้ำอาบน้ำใช้ก็จะมาลงนี่ตรงนี้นะแล้วก็จะวิ่งเข้าไปทางช่วงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับผมก็ตอนนี้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับรอ ในส่วนของรถส่งเสาเข็มกับพวกอุปกรณ์ปอกส้วมคอนกรีตมาส่งนะครับผม เดี๋ยวเรามารอกันสักแป๊บหนึ่ง <coughs> อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ เสาเข็มนะครับเสาเข็มก็มาส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นเข็มหกเหลี่ยมนะครับเข็มหกเหลี่ยมทั้งหมด14ต้นนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นรองขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่80เซนติเมตรนะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วก็สั่งฝาซึ่งเป็นฝาแบบ ทึบ1ฝานะครับแล้วก็เป็นแบบรู1ฝาเพื่อเอาไว้สำหรับเจาะทำรู เวลาเราเอาไว้ดูดนะครับในกรณีที่ส้วมเต็มหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ปอกส้วมรองนะครับก็จะเอามาใส่อยู่ในรูนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตัวนู้นบ่อเกอะบ่อส้วมนะครับผมอันนู้นนะครับผมส่วนอันนี้นะครับจะเป็นน้ำอาบน้ำใช้นะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็จะทำการ เอาสว่านใส่ตัวของแมคโครหรือไอ้เปียกของเรานี่เองนะครับผมเสร็จแล้วก็จะ เจาะ เสาเข็มนะครับเพื่อที่จะเอาเข็มหกเหลี่ยม1เมตรกดลงไปในดินนะครับผมเสร็จแล้วก็จะมี footing หล่อมีอะไรตามกันไปก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมขอตัวไปเตรียมตัวเอาในส่วนของ สว่านใส่กระบวยแมคโคร โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็เจาะสว่านแล้วก็เอาเสาเข็มกดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ที่เห็นได้ว่ามันจะลึกๆเดี๋ยวเราจะทำการขุด footing นะครับให้ลงไปอยู่ที่ หัวเข็มเลยนะครับผมเพราะว่าพื้นดินมันสูงๆต่ำๆไม่เท่ากันแต่ว่าระยะของหัวเข็มเราจับระดับไว้ นะครับผมบวกลบไม่เกิน5เซนติเมตรนะครับผมก็ตอนนี้เจาะเสร็จเรียบร้อยใส่เข็มเรียบร้อยเดี๋ยวจะเตรียม ถอดกระสวยออกถอดสว่านออกนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะขุด footing กัน ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็วาง ปลอกส้วมเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นบ่อเกอะนะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นปลอกส้วมนะครับผมก็ขุดเรียบร้อยนะครับให้ระยะกว้างเดี๋ยวเราจะทำการเอาดินกลบรอบๆนะครับเสร็จแล้วก็จะปิดฝา นะครับผมทีนี้ส่วนต่อไปเราจะมาทำการขุด footing นะครับผมตอนนี้ก็ ขุดได้แล้วนะครับผม1หลุมตรงนู้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการขุดต่อทั้งหมด14หลุมนะครับ ครับโอเคผมก็ ยังขุดกันไม่เสร็จนะครับผมแต่ฝนตกมาอย่างหนักเลยนะครับนี่ ต้องเข้ามาหลบอยู่ในรถนะครับผมตอนนี้เจ๊จัดเราไปปิดประตูให้ลูกค้าอยู่นะครับเราต้องเอาแมคโครกลับนะเพราะว่าตรงนี้หน้างานไม่มีใครอยู่ดูแลนะครับผมเราต้องเอารถกลับแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาลุยกันต่ออีกทีพรุ่งนี้นะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้งานนะครับได้ เจาะเข็มเสร็จวางเข็มเสร็จวางปลอกส้วมเสร็จท่อส้วมเสร็จนะครับแล้วก็ เริ่มขุด footing นะครับเกือบจบนะเดี๋ยวดูภาพข้างนอกกันแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาดูอีกทีวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ <coughs> โอเคครับผมก็ขุด footing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานนั้นนะครับฝนตกมาอย่างหนักนะครับไม่สามารถขุดได้นะเพราะว่าเนื่องด้วยรถแมคโครของกระผมเนี่ย มันเป็นแบบอย่างนี้นะครับมันไม่มีตู้แอร์นะครับมันทำให้เป็นเปียกมากนะครับแล้วเราต้องขับรถกลับบ้านก็เลย ฝืนไม่ไหวนะครับก็เลยหยุดไปกลางคันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือเรามาขุด footing เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ ทั้งหมด footing ทั้งหมด14หลุมนะครับ14หลุมแล้วก็ ปลอกส้วมอีก2ชุดนะครับผมที่ขุดแล้วฝังกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ตัวนี้เนี่ย เรายังไม่ได้เกลี่ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกลี่ยอีกทีคือตอนเราเท footing ให้เรียบร้อยนะครับ จับระดับผิว footing เรียบร้อยถึงจะเอาดินเข้ามาปรับเกลี่ยให้ได้ระดับทั้งหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวงานต่อไปนะครับผมก็คือเราจะมาเริ่ม ตีแบบ footing หาแนวหา guideline หาตำแหน่งของตัวตอม่อเพื่อให้ตรงกันกับ footing ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไง เรามาอัปเดตกันอีกทีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับผมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมถ้ายังไงวันนี้ผมช่างต้นลากลับก่อนสวัสดีครับ